สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ ให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่พูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ จัดตะกร้ามาให้นะคะสองเซตด้วยกัน เซตที่ หนึ่ง คือสำหรับใครที่พื้นน้อย เพิ่งเริ่มต้น ไม่มีศัพท์ ไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วรู้สึกว่าฝึกฝึกไปไม่มีโฟกัสเลย แล้วมันก็ไม่เห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ พูดไปไหนสักที พูดเมื่อไหร่ก็ไม่มั่นใจอ่ะวันนี้นะคะ โอกาสดีพลอยจัดเซตที่หนึ่งนะคะสำหรับใครที่พื้นน้อยได้อะไรบ้าง ได้ Club Light ขับมั่นใจ พูดอังกฤษสำหรับคนพื้นน้อย ได้คอร์ส Flash Basic ที่เราจะฝึกแบบพูดกันจากบทสนทนาของฝรั่ง ที่แบบฝรั่งพูดฝรั่งสื่อสารนี่ใช้ยังไง แล้วคุณจะได้ฝึกใช้ด้วย ใน Club Light เนี่ยมีบทสนทนาเป็นเรื่องราว ให้ทุกคนแบบติดตามมันเหมือนซีรีส์เกาหลีอะที่มันแบบต่อเนื่องกัน ดังนั้นเนี่ยการเรียนภาษามันจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เออ ก็สองเซตนี้พลอยจัดให้สำหรับคนพื้นน้อยนะคะ และสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมก็คือได้สัมมนา Sound Secret ห้ากฎทองคำทำเสียงคุณให้เป็นฝรั่ง มันมีกฎการทำเสียงให้เป็นฝรั่งนะ แล้วถ้าคุณรู้ว่าเสียงคุณก็จะแตกต่างจากเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะคะพลอยสรุปง่ายๆ จากทฤษฎีที่ไปเรียนมายากๆนะคะ สรุปไว้โดยแบบย่อยง่าย คุณสามารถสอนต่อได้ และมันเข้าใจได้เลย แบบไม่ต้องมีพื้นฐานภาษามาก่อน อืมและแบบในคอร์สสัมมนาเนี่ยสนุกมาก เรียนได้เลย เป็นโบนัสฟรีนะคะ ฟรี เฉพาะสัมมนาเนี้ยถ้าสมัครนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าในเซตแพ็กเกจนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มให้ไปเลยฟรี และในแพ็กเกจนี้ถ้าใครสมัครในช่วงนี้ ซึ่งมันหมดเขตวันที่ สิบห้า เมษายนพลอยมีเป็น private coaching ให้ด้วยนะคะ นี่ private coaching หนึ่ง session คุณมีปัญหาอะไรถามตอบพลอยได้เลย โดยแบบสดๆหนึ่ง session เป็น private coaching มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท โอเคไหมแถมให้ฟรีนะคะ และใครที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วและอยากที่จะต่อยอดการสื่อสารให้ดู advance ดูโปร ดูเป็นคนมั่นใจพูดแล้วมีอะไรใช้ศัพท์ได้สวย ไม่อยากจะพูดได้แค่basic สั้นๆ อธิบายได้จำกัดมากเลย <laughs> ดูดูแบบโอ้มันพูดได้แต่ประโยคเดิมๆนะคะ อยากจะขยายขอบเขต comfort zone ตัวเองแล้วพลอยก็มีแพ็กเกจที่สองนะคะ จัดให้สำหรับใครที่จะไปต่อกับตัวเองเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจ ก็จะได้คอร์ส Flash Advance นะคะ คอร์ส Speed ฟังฉับไวเข้าใจลึกพูดอย่างโปร ส่วนคอร์ส Flash เนี่ย คุณจะได้พูดอังกฤษมั่นใจไฟแลบแบบฝรั่ง ตามชื่อเลย สอง คอร์สนี้เป็นคอร์สที่จะทำให้คุณพูดอังกฤษได้เร็วขึ้น และพูดได้โปรขึ้น จากศัพท์ที่สวยมากขึ้น ขยาย comfort zone เพราะว่าคุณจะได้เรียนเรื่องราวใหม่ๆ เป็นภาษาอังกฤษนอกจากทักษะที่จะได้แล้วนะคะ ยังได้ประโยชน์จากตัวเนื้อหาที่พลอยเลือกมาแชร์ด้วยนะคะ เหมือนกันคือได้ Sound Secret ไปด้วย และในเซตนี้นะคะ ก็จะได้อันนี้ด้วยเช่นกันได้เป็น private coaching ที่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ และอยากให้พลอยแก้ตรงจุดไหน เราสามารถคุยกันได้เลยหนึ่ง session อ่าเป็น private coaching ให้มูลค่า หนึ่งหมื่น หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ไม่ว่าจะสมัครเซตนี้เซตหนึ่งนะคะหรือเซตสองก็จะได้ private coaching เหมือนกัน และจัดเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น หมดเขตวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ ใครสนใจนะคะ ทักไปที่ inbox หรือทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลย at Englishsmile มีส่วนลดสำหรับนักเรียนเก่าไหมมีโบนัสเพิ่มเติมไหมจากเซตพวกนี้ เรียนอะไรเรียนยังไงอ่ะถามก่อนได้นะคะ เราไม่มี hard sell นะคะ สามารถถามน้องแอดมินได้ตลอดเวลานะคะ แอดไปได้ที่ ไลน์ แอดแล้วกันเนาะ at Englishsmile.